ดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการแก้ Error ขึ้นเต่าทอง เอ้ย เต่าเขียว เต่าทองตลอดเลยเนี่ย เอ้ย อะไรวะ เต่าทองครับ เต่าเขียว ไม่รู้เรื่องเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เต่าเขียวที่ นี่ครับ เวลาเข้าเกม PB Offline นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ อย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหม เวลาเข้าเกม PB Offline เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ได้ไปเจอวิธีแก้ครับ ซึ่งวิธีแก้นี้น่าจะมีประโยชน์ต่อหลายคนที่ต้องบอกว่า ฟ้า นะครับผม โอเค แล้วก็ ขั้นแรกนะครับ ไปก๊อปไฟล์เกมมาก่อนเลย มาที่ไดซีครับ เอ้ย ไม่ใช่ก๊อปไฟล์เกมครับ เอาใหม่ มาที่ Google ครับ แล้วก็ พิมพ์ว่า PB ขอโทษที กดไปโดนเอฟเฟกต์ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะครับ <coughs> ดาวน์โหลดเสร็จ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้ พอดาวน์โหลดมาใช่ไหมครับ มันก็จะได้แบบนี้ แล้วเป็นของ IDM นะครับ ของผมมันจะเป็นแบบนี้ ก็เหมือนนะทุกอันนั่นแหละ แต่ว่าของผมเวลาโหลดมาแล้วมันจะได้เป็นแบบนี้ นะครับ เอ้ย ตอนแรกนะครับ มันจะได้เป็นแบบนี้ก่อน แล้วผมก็แตกไฟล์ออกมาก็เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วพอก็ install ไป แล้วก็มาที่เก็บของมันนะครับ ซึ่งมันอยู่ในนี้ คือ แบบว่าทางเรื่องนี้ก็คือมันจะไปปนกับตัวจริงเลยนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปกดอัปเดตของตัวจริงก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเข้ามานี้แล้วกดอัปเดตนะครับ อันนี้ผมอัปเดตไปแล้วเพราะผมก๊อปไฟล์ออกมาแล้วนะครับ อย่าเพิ่งไปกดอัปเดตมันก่อน แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ มาต่อกันเลย เมื่อกี้ก็ไป หานาเขามานะครับ ก็ <laughs> ก๊อปตัวเกมออกมานะครับ กด copy copy yeah copy แล้วก็ กด place แล้วมันก็จะได้อย่างนี้มานะครับ โอเค ได้แบบสดมาเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนแพ็กไปเปลี่ยนอะไรมันก่อนนะครับ ขั้นแรกครับ มาที่ นี่เลยครับ ตัวนี้ครับ ตัวที่แอดมินให้มา ที่มันชื่อว่า PBTH นะครับ นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ให้ก๊อป2ตัวนี้ครับ copy แล้วก็เอามาใน config นะครับ นี่ config แล้วก็กด paste นะครับผม พอกด paste เดี๋ยวผมจะ paste ให้ดูนะครับ กด paste แล้วกดนี้นะครับ กดนี้ กดไป โอเคครับ จากนั้นเข้าไปที่ Shala h Shala แล้วก็กด Ctrl A แล้วก็กด copy แล้วก็มาที่ก่อนเอ้ยไม่ใช่ มาที่ PBTH ครับ แล้วก็เข้ามา Shala แล้วก็กด place วางไปเลยนะครับ โอเค แล้วก็มาที่ pack ครับ pack ครับ แล้วก็มาที่ ถ้าสมมุติเขาไม่ได้อะถ้าแอดมินไม่ได้ให้แพ็กมาก็ไม่ต้องใส่มันนะครับ ว่าคุณมีไฟล์ปืนครบแล้วนะครับ โอเค ก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็เอาตัว config นะครับ ตัว login config login อยู่ตรงไหนวะ config login อยู่ตรง เอ้า เข้ามาผิด อยู่ที่ดาวน์โหลด แล้วก็ PBTH นี่ แล้วก็ ก๊อป แล้วก็เอามาวางในนี้นะครับ กด copy แล้วก็ paste โอเคครับ แล้วก็กดไป ไป โอเคครับ ก็เสร็จแล้วครับ เอ้ย ยังครับ เอาไอ้ตัวนี้ 3 โฟลเดอร์นี้นะครับ นี่ครับ ไอ้3ตัวนี้ครับ ห้ามลืมเลย กด copy ครับ แล้วก็เอามาที่ เพราะว่าไอ้3ตัวนั้นคือตัวการเลยนะครับ paste ลงมานะครับ แล้วก็แค่นี้นะครับ แต่ถ้าใครทำเหมือนผมไม่ได้ก็เตรียมได้เลยครับ ขอพรเลยนะครับผม โอเค มา เชียร์ลืมรัน XAMPP <laughs> ลืมรัน XAMPP กดมา XAMPP Control Panel กด Start Start แล้วก็ปิดไปให้หมด ปิดไป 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 พอ Start แล้วก็ Run Server Server Run Run โอเคครับแล้วก็รัน แล้วก็มาที่ DTH แล้วก็กด ล็อกอินเข้าไปเลย ปิดไป เราจะมาดูกันครับมันได้ผลไหม โอเคครับเรามาเจอกันในเกมดีกว่า โอเคครับ พอเข้ามาในเกมใช่ไหมครับ มาดูกันว่ายังเป็นอีกไหม 3 2 1ไม่เป็นแล้วนะครับ นี่เป็นตัวผมที่เล่นไว้ที่แล้วเลยนะครับ นี่ครับ ปืนแดงนี่คือฝาปืนมันหายนะครับ ดูสกอน มีดยิงมาเล่นเลย มีคาเลมบิดไหม คาเลมบิด นี่คาเลมบิดซื้อไปแล้ว นี่ครับก็เป็นวิธีแก้ แบบ ไม่ง่ายไม่ยากนะครับ ยังไงก็ถ้าแก้ได้ก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม ในวันนี้ก็ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe นะครับ คลิปนี้ครับ